บ่น่าบอกว่าโดนๆ เลย โอ้ ส่องเบิ่งแต่เบ็ดเนาะ ตายศอะ เอา หว่านปลาซิวเด้ เพราะว่าเอามาหว่านปลาซิว
โอ้ ผิดกติกา ตกปลาแต่หว่านแหเขา
หน้านั้นมันเป็นตาหว่านเด้ มันบ่มีเหี้ย เอา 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 ได้ไหม เอาอีกละ หนักเลยนี่ เออ หลุดอีก ไม่หลุดก็เกาะใช่ไหม
เดี๋ยว เดี๋ยว ทางนี้ใจเย็น ใจเย็น ใจเย็น เดี๋ยว เดี๋ยวให้
โอ้ เป็นตัวสวยซะแล้วเรา
ปลามันหันมากินอย่างนี้แล้ววะ คุณบ่เอาเลยเดี๋ยวนี้ สองสามมื้อเนี่ย หันมาเล่นสองหน้า ทางนี้ก็เลยห่างเด้ ปกติหน้า
หน้าตาอันนะเอาดีอะ
ฮะ บ่เอา บ่เอา
เออ
มันหันมากินอย่างนี้เลยเนี่ย
เอา มันทางนี่เด้
ทางไปนี่
มันเป็นทางลงหนองอะ
หันมากินเลย เข้าไปไหนก็บ่ได้ คนลางเต็มอยู่เด้
ปลาหยังเนี่ย ปลาเกาะ เอา
โอ้ย เอามาให้
เอาไปถิ่ม
บ่มีกินหรอก
นี่โคตรดิ
ตัดละ ใส่ถุง ใส่ถุง เดี๋ยวทิ้งไปก่อน ตัดเอา
ก็บ่ปักตีนให้แล้ว ปักตีนหมู่ติ๊กเบ็ดนี่นะ หั่นน่ะ เก็บกันดีๆ
นี่แล้วเด้อตลาด ดูอย่างปลาบ่กินนะ ลอยได้เหี้ยในตะกร้อหมดนั่นน่ะ ครับ
ต้องกินไหม
ฮะ เปลี่ยนแล้วถามเหี้ยแล้วก่อนนะ ถามก่อน
ยังบ่ได้จักโต
ตอดก็บ่ตอด โอ้
เอา แม่นติซั่นน่ะ บ่มีหลุด ว้า โอ้โห สิหลุดจั่งใด
ปลากินเบ็ดเลย
เอา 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 ต่อ เปลี่ยนเหยื่อ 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 โอ้ กำลังอร่อยครับ กินกำลังแซ่บ เปลี่ยนเหยื่อ เปลี่ยนเหยื่อ
ไม่ใหญ่
ตัวไม่ใหญ่แต่ท้องป่อง กินจนท้องป่อง
ท้องโตเลย
เดี๋ยวจะชวนบ่อยๆ ชวนกลับบ้านนะ ปลากินเบ็ดเลย วันนั้นที่แม่น้ำพักให้เราดูก็เกิดปลาใหญ่ดึงมันไปหมดแล้วนะเบ็ด
โดดไปตาม
เบ็ดนี่ผ่านสมรภูมิมาเยอะแล้วนะเนี่ย ใช่ไหม <laughs> อันนั้นมันหัก หักหรือว่าไง หัก
หักแล้ว
เออ ต่อเอาเหล็ก เหล็กต่อ
คันหมันตอนซื้อมาแรกๆ อ่ะ คู่แรกหมันที่สุด
ใช่ไหม
แล้วมาตก 2 วันซ้อน แล้วพี่เขาขอซื้อ 1,000 กว่าบาทไม่ขาย วันที่ 3 หัก
<laughs> อดได้ตังค์เลย <laughs> 1,300 ไม่ขาย <laughs> โอ้
มาตก 3 วันซ้อนอ่ะ 2 วันแรก อยู่ด้วยกัน แล้วกินแต่คันนี้ เมื่อไหร่ก็กิน กิน กินจนแกขอซื้อ ไม่ขาย มาวันที่ 3 มานั่งด้วยกัน สักพักหักเลย
<laughs> แสดงว่าอยากอยู่กับเรา <laughs> ไม่อยากไปแล้ว
ก็เลยต่อเอาไว้มาใช้ ก็เลยไม่ได้ไปไหนเลยเนี่ย
<laughs> อยู่เป็นคู่ชีวิตเลยใช่ไหม เชือดนิ่มๆ ปลากินนิ่มๆ ครับ เชียบ โอ้โห เอา ไซส์นี้ โอ้ ดีผ่านเนิน ฮะ บาย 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 ลงไป ฮะ บ่ โคตรไล่แล้วเนาะ ไปไทยพุ่นน่ะ ไปไทย งานมหาวัดวะ เอามอเตอร์ไซค์นะไปอ่ะ อีกคันนึง เอาแต่มอเตอร์ไซค์นะไปอ่ะ ถอยแล้วครับ นี่ถอยแล้ว ไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้ว
อันนี้ค่าน้ำมันไปอีกคนนึง ฮะ มาได้ลงไปน้ำมันเบิดพอดี
เออ
ว่าเบิดกับคอกงัวชลประทานแล้ว ออกชลประทานดิ
เหรอ
ขึ้นไปหากินกัน แต่ไม่ค่อยนะ โอ้ 5 บาทนี่วะ นี่เขาขี่รถมาพอดี ยืมรถโมเขามาช่วยน้ำมัน ร้านจะยืม
<laughs>
เซ็นน้ำมันไว้ก่อนเนาะ
เซ็นน้ำมันอีก คันรถบ่ เขาบ่มาหั่นก็เฮ็ดจั่งใดนะ
โอ้ ย่างมาเนี่ย ย่างแต่คอกควายเขามาหาร้านจะยืนไกลเติบเลยเว้ย
โอ้
ที่สวนน้ำแล้วต้องมานะ ชลประทานนะ
ได้คลิปนึงแล้วบ่
ฮะ
ได้คลิปนึงแล้ว
ยังเลย คลิปยาวยังได้
ว่าสิซื้อเหยื่อปลา ว่าซื้อก็แบบบ่ต่างกัน
จง
ไกลจังมันเนี่ย
ฮะ
ปลาไปกินไกลพุ่นแล้ววะ
ฮะ เอาแล้ว เอาแล้ว โอ้ กินแต่ข้างบนเลยอะ ตั้งแต่ข้างบนเลยอะ
โอ้ มันอยู่ไกลถึงเนาะ มันเนาะ
โอ้
ตีบ่ถึงแล้วนะวะ
เหยื่อลงปุ๊บ สวบปั๊บเลย
<laughs>
มาแล้ว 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 ก็ตีใกล้ๆ แมว ตีไปใกล้ๆ แมว โอ้ ปลาเฒ่ามาแล้ว โอ้ หางแดง
หางแดง แล้วก็จูบ
เอ้า เยี่ยว เอ้ย น้ำเชื้อ
เชื้อขาว
น้ำเชื้อ เอาไปใส่แมว <laughs> เอาไปใส่เหยื่อ น้ำเชื้อปลาเกล็ดขาว
ตอนนี้มีแล้วเนาะ
<laughs> เฮ็ดเป็นหัวเชื้อเลย
นั่งจนจะหลับอยู่แล้ว
นั่งจนจะหลับอยู่แล้ว <laughs> ไม่ใช่หลับไปแล้ว ถ้าไม่มีกระดิ่งเนี่ยไม่ได้เลยใช่ไหม ได้กี่ตัวแล้วครับเนี่ย
ได้อยู่หกเจ็ดตัว
หกเจ็ดตัว ตะเพียนใหญ่ก็ได้เหรอ นี่ โอ้ นอนขาไขว่ห้าง เคลียร์โทรศัพท์เซ่เลย
ปลาบ่กินเนี่ย เงียบเหงาเลย โพสต์ก็บอกเลย เงียบเหงาจังน้ำพ่อ
บ่มีใครอยากมา
บอกว่าจะจัดเลย มีแต่โบโบ้
มีแต่โบโบ้ เอาปลาไปขยายเอาดิ
ให้คนมาช่วยกันถม
มาช่วยเลี้ยงปลาใช่ไหม
ไว้โบโบ้อย่างเดียวนะ อนาคต
อนาคต โอ้ ผมว่าไม่ไหวด่าง ไม่ไหวตะข่าย ใช่ มาไม่ถึงอะ ลมปลิว ลมปลิว ไหนเนาะ พาล่อนจัง ตลาด <laughs> พาล่อนจัง เอ๊ะ
ทำอยู่แล้ว มันดันปล่อยลงมา มันอยู่ไปทางหน้าปลา
เนอะ มันเกาะเกล็ดดิ
ปล่อยหลังนะ แบบนี้มันจะคุ้มค่าแดด ตากแดดตากฝนตากลมร้อน ค่ามีเบิ้งดีอยู่แล้ว ไปเลย
นะ มื้อแลงพุ้นน่ะ จั่งสิกินอีกอะ
พอปลากินตะลงก็มัว ตะลงก็มาบ่
<laughs> ตะลงมา ตีแซกอีกเนี่ย
นอนอยู่บ้านดีกว่า